อันนี้ลูกสาวออกเรือนะคะ คุณแม่ร้องไห้
ยังไงบ้างคะ วุ่นวายค่ะ
เกิดเป็นผู้หญิงลำบากนะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะกึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นดังย้อนคอยตามแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ไปหาหมอมีบ่นอยาแก้เส้นเก่า เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า ทีมงานโพสมิวสิกเรคคอร์ด
เอ่อวันที่หนึ่งปีนี้พิเศษกว่าปีไหนๆก็คือ เอ่อมาเห็นแบบทั้งสองคนแบบว่า มาถึงวันนี้แล้วอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบ
มันเหนื่อยเมื่อกี้มันใช้พลังงานเยอะ
ก็คือเหมือนแบบเอ่อ ก็คือเห็นเห็นกี้มีวันนี้ได้ก็คือแบบดีใจมากแล้วก็เหมือนแบบ ถือเป็นปีที่
จบจบยังจบยังไง
ดีมากที่แบบเหมือน มางานของกี้และท็อปก็ยังเจอทุกๆคนที่นี่มารวมตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นวันที่ดีมากจริงๆแล้วก็ขออวยพรให้ทั้งคู่ก็คือแบบไม่ว่าจะสุขจะทุกข์อะไรก็แล้วแต่ก็คืออยากให้แบบ
จบสุดท้ายว่าอะไรโสดบอกงี้ ชโยไหม ชโยหน่อยชโย ยังยัง
รักมากจริงๆค่ะ เอาเท่านี้เอาเท่านี้
ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวกะกึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจักย้อนคอยตามแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอมีบ่หนอยาแก้เส้นเก่า เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลงได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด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 
เพื่อนใครเพื่อนเจ้าสาวเหรอ อุ้ยทำไมแต่งงานแล้วอกหักวะ
ไปต่อไปต่อ